สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ เห็ดทอดนะฮะอันนี้เห็ดโคนนะฮะหรือเห็ดออรินจินะฮะ โอ้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะ อันนี้เอามาแค่สองดอกก็พอนะฮะแล้วก็ จะมีแป้งทอดกรอบนะหรือแป้งสาลีนะแล้วก็จะใส่งานิดนึงนะฮะอันนี้เดี๋ยวใส่ น้ำเย็น นะฮะถ้าไม่มีก็น้ำก๊อกอะไรก็ได้นะใส่ไปนะฮะ แล้วคนให้มันเหนียวนิดนึงแล้วก็หั่นเห็ด แล้วก็จุ่มก็ทอดน้ำมันฮะเดี๋ยวมาหั่นเห็ดกันก่อนนะฮะ อันนี้ประโยชน์ของเห็ด ออรินจิเนี่ยก็คือ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคือป้องกันมะเร็งนะฮะแล้วก็ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูงนะฮะแล้วก็ ทานแทนเนื้อสัตว์ก็ได้เพราะว่าเห็ดตัวนี้มันจะมีโปรตีนนะเห็นไหมฮะมัน ค่อนข้าง ใหญ่นะฮะ ดอกสองดอกก็อิ่มแล้วนะฮะอันนี้ตั้งกระทะแล้วนะฮะ กระทะไม่ต้องร้อนมากนะฮะแล้วก็ ชุบไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวลงทอดกันเลยนะฮะ ลงทอด ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาจิ้มกับ น้ำบ๊วยนะฮะ ผมก็ลองจิ้มดู จริงๆกินเปล่าๆมันก็อร่อยแล้วนะ พอจิ้มแล้วมันก็ ยิ่งอร่อยนะ โอเคนะเผื่อท่านใดจะไป ทำทานนะผมว่าทำเป็นอาหาร ทานเล่นก็ อร่อยดีนะแล้วก็มัน มีประโยชน์นะฮะ โอเคครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะฮะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับผม สวัสดีครับ